ใครว่าจะมีแต่ผู้ชายที่เป็นสายเปย์ซื้อของราคาแพงให้ผู้หญิง วันนี้เราได้รวบรวมสุดยอดภรรยาดาราที่เป็นสายเปย์ตัวแม่ เรียกว่าของขวัญแต่ละชิ้นที่ซื้อให้สามี จัดหนักราคาแรงหลักล้านทั้งนั้น รวยจริงอะไรจริง เล่นใหญ่ให้สามีอึ้งกันไปเลย มีใครบ้างไปดูกัน ปุ้มปุ้ยพรรณทิพา นอกจากจะสวยแซ่บที่ทำเอาหนุ่มๆหลายคนต้องอิจฉา หนุ่มกวินท์ดูวาลที่มีภรรยาสวยหุ่นเป๊ะอย่างปุ้มปุ้ยพรรณทิพาแล้ว โมเมนต์ล่าสุดก็น่าจะยิ่งอิจฉากันมากกว่าเดิม เพราะภรรยาสายเปย์อย่างปุ้มปุ้ย เพิ่งจะเซอร์ไพรส์ปีใหม่สามีด้วยการปิดหนี้บ้าน 12 ล้าน งานนี้ทำเอาสามีถึงกับปลื้มปริ่ม ต้องปรบมือให้รัวๆจริงๆ กับความเก่งและขยันหาเงินของปุ้มปุ้ย นับเป็นสุดยอดภรรยาแห่งชาติอีกคนจริงๆ แจงปุณสา บทจะด่ากันก็ทำเอาสามีสะดุ้งไปเหมือนกัน แต่พอบทจะแสดงความรัก แจงปุณสา ภรรยาของตลกชื่อดัง แจ๊สชวนชื่น ก็ไม่เป็นสองรองใคร เพราะคู่นี้ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ เรียกว่ากว่าจะสุขสบายก็ลำบากด้วยกันมานาน เพราะอย่างนั้นก็ไม่แปลกถ้าทั้งคู่จะเปย์กันไปมาบ้าง เพราะภรรยาอย่างแจงหาเงินเก่งและเก็บเงินเก่ง ของราคาแพงชิ้นล่าสุดที่แจงซื้อให้แจ๊สเป็นนาฬิกาสุดหรูที่มีข่าวลือออกไปว่าราคาถึง 15 ล้านบาท จนแจ๊สต้องออกมาบอกว่าไม่จริง แต่ที่แน่ๆงานนี้มีหลักล้านแน่นอน รวยจริงอะไรจริงจ้าแจงภรรยาแจ๊ส เอมมี่มรกต ผู้หญิงหลายๆคนคงจะอิจฉาชีวิตของเอมมี่มรกต เพราะหลังแต่งงานก็มีชีวิตดุจเจ้าหญิง เพราะสามีอย่างเจมส์จิรายุสแสงทวีป ที่ดูแลเอาใจเอมมี่อย่างดี แต่ภรรยาก็ไม่น้อยหน้าเอาใจสามีเก่งเหมือนกัน เรื่องความเปย์ก็ไม่ยอมใคร เพราะเอมมี่เคยเล่นใหญ่ ถึงขั้นซื้อรถสปอร์ตหรูราคาแพงสีแดงสวยให้เป็นของขวัญสามีมาแล้ว ตามที่เอมมี่ได้เคยบอกไว้ว่า เมื่อ 6 ปีก่อน พี่หนุ่มต้องขายรถคันที่รักมากเพื่อมาซื้อแหวนแต่งงานให้มี่ มี่แอบบอกกับตัวเองว่าไว้วันหนึ่งจะซื้อรถคืนให้พี่หนุ่มให้ได้ วันนี้หนูทำสำเร็จแล้วนะคะ ไม่ธรรมดาจริงๆจ้ะ ของขวัญจากภรรยาคนสวย มาร์กี้ราศี ใครจะมองว่ามาร์กี้ราศีโชคดีที่มีแฟนรวยอย่างป๊อกภัสกร แต่สำหรับสามีอย่างป๊อกแล้วต้องบอกว่าโชคดีจริงๆที่มีภรรยาอย่างมาร์กี้ ก็เห็นเงียบๆแบบนี้แต่ก็แอบเปย์ป๊อกไม่เบาเช่นกัน โดยเฉพาะของราคาแพงอย่างนาฬิกาหรูราคาหลากหลายล้านที่มาร์กี้ลงทุนควักกระเป๋าซื้อให้ใส่แบบเท่ๆ ถึงขั้นที่สามีอย่างป๊อกยังเอ่ยปากว่า เกิดเป็นผมไม่ได้โชคดี เกิดเป็นผัวมาร์กี้โชคดีกว่า ยกให้เป็นเมียยืนหนึ่งเรื่องความเปย์อีกคนเลย ไฮโซน้ำหวานพัสวี เรียกว่าสวยครบเครื่องจริงๆสำหรับไฮโซน้ำหวานพัสวี ภรรยาของนาวินต้า นอกจากจะทำงานนอกบ้านทำธุรกิจจนร่ำรวยแล้ว งานในบ้านก็ไม่บกพร่อง เป็นคุณภรรยาที่ทำอาหารอร่อย แถมยังเอาใจสามีเก่ง และเป็นสายเปย์สามีสุดๆเหมือนกัน กับข่าวเมาส์ว่าถึงขั้นซื้อที่ดินที่เขาใหญ่ราคาเกือบ 30 ล้านบาทให้เป็นของขวัญวันเกิดนาวินต้า ทำเอาสามีถึงกับเซอร์ไพรส์หนักมากที่มีสุดยอดภรรยาสายเปย์แบบนี้ และนี่ก็คือภรรยาสายเปย์ตัวแม่ เพราะถ้าถูกใจแล้วสำหรับพวกเธอไม่มีคำว่าแพง มีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะจ๊ะ ต้องรวยและเหลือมากด้วย แบบนี้เหล่าสามีต้องยอมใจให้สุดยอดภรรยาที่รักไปไหนไม่ได้เลยจริงๆ